นี่ก็อีกเมืองหนึ่งนะคะ ชื่ออูรอนดาค่ะ เป็นทาวน์เล็กๆค่ะ
Caution. Approaching
เป็น เมืองผ่านที่เราผ่านไป อาร์มิเดลนะคะ ตอนนี้เรากำลัง หันหน้ากลับบ้านแล้วค่ะ
You have entered the school zone.
ป้านุชถ่ายให้ชมบ้านเมืองเขาค่ะ ว่า สะอาดเรียบร้อยมีระเบียบ ทุกที่ที่ไป สะอาดทุกที่เลยค่ะ เพื่อนๆจะได้มี ไอเดียว่า เอ๊ะเรามาเที่ยวออสเตรเลียดีกว่าไหม
You have left the school zone.
ไม่มีสกูโซนแล้ว นี่ตรงนี้หรือเปล่า นี่ไงข้างหน้านี้ค่ะ
นี่เราจะแวะดูคาราแวน
ใช่
อืมใจเนี่ย
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะแวะตรงนี้สัก ครู่หนึ่งนะคะ ดูคาราแวน ดูซึ่งมันเป็นคอนเทนต์มีทุกอย่าง หมดทุกอย่าง
เข้าทางไหนไม่รู้ เข้าทางไหนวะ มันไม่มีทางเข้าอ่ะ
นี่นะคะ อ้าวเหรอ ไปหาที่จอดก็ได้
มีที่จอดรถลูกค้าเออนั่นเจอแล้ว
อันนั้นไง นี่เข้าทางนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวลุงเปียแวะชมคาราแวนสักหน่อยนะคะ Next Project ค่ะ Next Project
จอดได้ได้ตรงนี้ได้ใช่ไหม
นี่ค่ะ เรามีไอเดียค่ะ นี่ลาสี่ล้อด้วย ลุงเปียขึ้นไปดูเลยค่ะ ข้างในเป็นไอเดีย เราจะ
โอเค
นี่ค่ะ เรากำลังมา เลือกชม ดูคาราแวนอีกแล้วนะคะเนี่ย เป็นไอเดียใหม่สำหรับ Next Project ค่ะ ของป้านุชกับลุงเปียค่ะ
เดี๋ยวห้องน้ำ
ดูสิห้องน้ำ
เออห้องน้ำแยก
โอเคใช่ไหม
เย็บ
มันแยกเออเนี่ยกำลังดีเลยรุ่นเนี้ย
อันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำแยก นะโอเคอยู่
อืม
พูดอะไรเดียวเลย
ห้องน้ำโอเคแยกได้เลยเนี่ย
ไมโครเวฟ
นี่มีไมโครเวฟอ่ะไม่เห็นอ๋อนี่ไงตู้เย็นอยู่
นี่อะไร ไหน
อ๋อนั่นตู้เย็นอยู่นู่นค่ะ เปิดดูซิค่ะตู้เย็นโอเคใช่ไหมตู้เย็น
ใช่
อืม
สวย
แล้วก็มีโฟเซนข้างล่าง
นี่ เออมีโฟเซนด้วย
โอ้แจ๋วอันนี้ค่ะโอ้ยถูกใจถูกใจ
อันนี้
นั่นก็ของที่เก็บของ อันนี้เป็นที่โอ้ นี่เห็นไหมมีแอร์สองโอ้กำลังดีเลยเนี่ยลุงเปีย เออเดี๋ยว
เดี๋ยวดูไปดูคันนู้นหน่อยถูกใจนี่ถูกใจกว่าสองร้อยอย่าดูหรือว่าแม่จะดู
เดี๋ยวไปดูกันนู้น ดูก็ได้เป็นไอเดีย ไอ้เล็กๆไม่เอา นี่ไงอันนี้ไง เนี่ยดูสองอันนี้สิ
อันนี้ใหญ่
เยี่ยม หืม
หรือว่าเท่ากันใหญ่ใหญ่ไม่เอาไม่เอา
ขนาดนั้นกำลังดี เขาจะเปิด นี่ไงดูอันนี้เออ
อันนี้ล้อเดียว
เดี๋ยวค่อยถามราคาเขา
ไม่เราถามถามมันนู้น
เดี๋ยวขึ้นมาดูอันนี้สิอ๋ออันนี้เหมือนกัน
อ่ะ อันนี้อันนี้ก็โอเคอยู่นะ
อันนู้นสองล้ออันนี้หนึ่ง
ไม่เอาไม่เอาเอาเอาสี่ล้อเลย
ฮะ นี่ไงอันนี้ไงนี่อันนี้ก็น่าสนใจอันนี้ใหญ่ไปไหม เดี๋ยวดูก่อนค่ะ อ๋ออันนี้กับอันนั้นเหมือนกัน อันนี้กับอันนั้นเท่ากัน Next project ค่ะ Next project ค่ะ อันนี้ก็มีเนาะที่นอน อ๋อนี่เป็นโอ้อันนี้ดีค่ะ เดี๋ยวถามราคาค่ะ ว่าเท่าไหร่ เออใช่ รุ่นนี้ดีกว่าเตาอยู่ตรงนี้ก็โอเค โอ้อันนี้มีบังเบสสองอันน้องเปีย แล้วก็ ห้องน้ำแยก อืมนี่ค่ะ ชอบแบบนี้เลยค่ะห้องน้ำแยกค่ะ นี่ตู้เย็น โอ้ยี่ห้อโดเมสติกด้วยโอเคละ นี่ค่ะโอ้เหลือเฟือ